สวัสดีค่ะ นี่คือตัวอย่างของปรัชญาของผู้ที่มี ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ห้า ท่านนะคะ หนึ่ง การให้อภัยคือการเลือกที่จะรัก และคือขั้นแรกของการรักตนเอง มหาตมะ คานธี สอง แรงโน้มถ่วงไร้ผลกับคนที่กำลังตกหลุมรัก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ สาม ในนี้ไม่ต้องมีวัด ไม่ต้องมีหลักคำสอนคำคมใดๆ หัวใจและสมองของข้าพเจ้าคือวัด คำสอนของข้าพเจ้าคือการมีน้ำใจ พระตาไลลามะ สี่ ข้าพเจ้าไม่ไว้ใจผู้ใดกระทั่งตนเอง ผู้นำแห่งโซเวียต โจเซฟ สตาลิน ห้า คุณต้องแน่ใจว่าคุณวางเท้าไว้ถูกที่ ยืนได้อย่างมั่นคง ประธานาธิบดี อับราฮัม ลินคอล์น ปรัชญาโรงเรียนรัตนบุรี ปัญญานารานังรัตนัง ผู้มีปัญญาเปรียบประดุจแก้วสารพัดนึก ปรัชญาของคณะครุศาสตร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ทรงปัญญาศรัทธาธรรมนำสังคม ปรัชญาของข้าพเจ้า ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เหนืออื่นใด สามัคคีนั้นไซร้ดังภูผา ขอบคุณค่ะ